สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
เอาละครับตอนนี้มาถึงช่วงเล่นเกมกันแล้วล่ะครับเรามาลงสระน้ำกันดีกว่านะครับเราจะให้น้องมิวสิกเลือกแผ่นป้ายจากทางไซเดอร์นะครับ
ครับ
มีห้าแผ่นครับเอาไหนดีจ๊ะ แผ่นนี้นะครับได้แก่เกมขาหนีบสั่นสะเทือนครับ เป็นการใช้พละกำลังของขาหนีบนะครับแบกลูกบอลจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
ใครทำได้มากกว่าเร็วกว่านะครับเป็นฝ่ายชนะผู้แพ้จะต้องบีบลูกโป่ง
ครับ
โดยการใช้ง่ามตูดทั้งสองข้างบีบให้แตก
ใช้ง่ามอะไรก็ได้
เออ
เออ
ใช้อะไรก็ได้บีบให้แตกยกเว้นมือกับตีน
อ๋อ
นะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมง่ามของหนูเนี่ยมีพละกำลังขนาดไหน
ถ้าวันนี้เหรอ
ใช่ใช่
ใช่
เคยบีบไส้กรอกมาก่อนไหม
ฉันยังอื่นบีบไปสิ
อ๋อใช้อย่างอื่นบีบโอ
อ๋อเหรอปกติใช้อะไรบีบป้กติใช้อะไรบีบ
ใช้ง่ามอื่นนะครับ
หรอง่ามตูด
ครับ
เออ
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ
อะไรนะไอเนี่ย
ช่างมันเถอะ
เอามา เรามาลงน้ำเล่นเกมกันดีกว่า
เดี๋ยวเราลองไปบีบกันดีกว่า
อะไรนะ
เดี๋ยวเราลองไปบีบกันดีกว่า
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับมาผมจับเวลาลุย
เอาไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้ว
เอาแล้วแล้วแล้วเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ลูกใหม่ลูกใหม่ <laughs> เหวี่ยงมันลงมา การทรมาน น้อยๆ ห่วงสวยอยู่ด้วยห่วงสวย
สองลูกได้ไหมอ่ะ
เร็วครับเร็วครับ
ได้ลูกเดียว
เออ
ตอนนี้
แล้วเอาไปทำไม
น้องมิวสิกยังไม่ได้สักลูก โอ้โหได้แล้วหนึ่งลูกนะครับ ทุกครั้งที่นันนี่วิ่งกลับมาจะต้องโดนถีบตกน้ำเสมอ เร็วครับมิวสิกเร็วครับ เร็วครับมิวสิก
โอ๊ยจับผิดแล้วไม่ใช่
โอ้โหโอ้ยมีโดนคว้าด้วยครับผมโดนคว้าครับผมขอคว้าคืนครับ
เร็วครับเร็วครับ
เฮ้ยเก็บมาดิ
เก็บเร็ว โอ้แล้วแล้วแล้ว แล้ว ลงเองดิเออ โอ้ เร็วครับคุณมิวสิกครับคุณมิวสิก คุณเร่งมือครับคุณมิวสิกครับ แม่ที่อย่างนี้ไม่มีใครเจียอะไรเลยนะครับวันนี้ เงียบสนิทนะครับ
พอแล้ว
เอาลูกบอลอยู่ไหนลูกบอล
เปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
ลูกบอลลูกบอล
เปลี่ยนไปตรงนี้แทนได้ไหมอ่ะ
อ่าได้ได้ได้เอาเลยเอาเลยอ่าอ่าอ่า เขาเป็นคนมีปัญหาทางด้านง่ามตูดนั่นเอง
ไม่ลงไม่ลงลูกนี้ไม่ได้ลูกนี้ไม่ลง
ล็อกดาวน์จริงแล้ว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  บอลจะหมดตะกร้าแล้วแล้ว
เหนื่อยจัง โอ้ยยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ
เร็วหน่อยเร็วหน่อยทำได้ทุกอย่างจริงๆครับ ผู้หญิงคนนี้ ดูท่าดูท่า ลำยองแท้ๆ เอาละครับผลการตัดสินมาแล้วคุณทีมเป็นฝ่ายชนะ
เอ้
อ่า
ย
ทางด้านนั้นแหละทางด้านนั้นแหละ
อย่าแกล้งหนูดิ
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
เอาแล้วหนึ่ง
อ่าแล้วแล้วแล้ว เออนั่นแหละนั่นแหละ อ่าหนูอยู่ข้างล่างน่ะดีกว่าเออไม่นั่นแหละนั่นแหละใช
เออนั่นแหละเอ
่จะง่ายกว่า
อ เอาเลยโอ้โหผู้ชนะจะได้วิวที่ดีที่สุดนะครับเป็นวิว วี ไอ พี นะฮะ
เขาเรียกซีวิวซีวิว
โอ้โหซีวิวรีสอร์ท
ซีวิวซีวิว
โอ้มาแล้วครับผมโอ้ตอนนี้กดไปแล้วไม่แตก
โอ้โห โอ้โห
ถูไป
แตกไหม
ไม่แตก กล้องต้องมุมนี้ครับกล้องต้องมุมนี้
ทีมงานบอกไม่ผ่านเซ็นเซอร์แน่นอนนะครับแบบนี้
ครับผม เอ่อย้ายช่องไม้โอ้ดูหน้าครับเอาเอาเงยหน้าด้วยครับเงยหน้าด้วย
ผมว่าให้น้องใช้ก้นก็ได้ครับ
ครับผม
แลดูแล้วลำบาก
ไหนลองร้องเสียงนกกาเหว่าสิลูก ดูว่าวดูว่าวดูว่าวจนกว่ามันจะแตกหนึ่งสองสาม
ไหนอ่ะอย่าเพิ่งตูดยังไงอ่ะ
ต้องลงไปนั่งสินั่งทับสิเออ
นั่งทับนั่งทับ
อ๋อ
หนึ่งสองสาม ร้องไปด้วยเลยดูว่าวดูว่าวดูว่าว เอาเลย
อ่าแล้วแล้วดูว่าวหน่อยดูว่าว
ที่มีเสียงแปลกๆเยอะไม่ต้องห่วง
ห้าสามสองหนึ่ง
เอาเลย
ดูว่าวดูว่าวดู
ดูว่าเหรอ
เออดูว่าวดูว่าว
ว่าว
ไม่แตก ไม่แตกอีกไม่แตกอีกโอ้
ช่างเป็นภาพที่หลอกหลอนมาก
เฮ้ย เอาใหม่
เป็นภาพที่หลอกหลอนคุณผู้ชมเหลือเกิน
เออ
ผมว่าเอาวาซาบิมาให้ยายนี่แดกแดกให้มันจบๆไปดีกว่า
เอ อ วาซาบิหมดครับ
วาซาบิหมดแล้วเหรอครับ
เอออ่ะ
แม่
ถ้าอย่างนั้นเอาทำให้แตกกันนั่งทับให้แตก
โอ้โห
เออมาเอาบนนี้สิบนนี้ง่ายกว่าเออ ไปหนึ่งสองสาม เออไม่แตกขนาดร้องดังอักยังไม่แตกเลยนะครับ
นี่ขนาดไขมันที่ง่ามตูดนี่พอมีนะครับเนี่ย ไม่แตก ตูดกลิ้นตูดกลิ้น
เอาใหม่เอาใหม่เอาให้แตกเอาให้แตกสักสองลูกสองลูกเลิกเลยให้แตกสองลูกเลิกเลย
โอ้
เอ
แตกไหมแตกไหม
อแตกแตกแตก
เออเออเออ
หนึ่งสองสาม
เร็วปัด
โอ้ไม่แตกครับตูดแตกแทนเอาอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายเอาให้แตกหนึ่งสองสาม เอาอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองต้องร้องดังๆ
มันปิ้น
มันปิ้นไม่ออกอีกปิ้นอีกปิ้นอีกลูกโป่งปิ้นเอา
มาแช่น้ำเล่นแล้วครับคุณเล่นกันไปก่อน
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสาม อ่ะอีกลูกหนึ่งอ่ะ
เปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
อ้าวหนึ่งสองสาม <laughs> เลิกเถอะเลิกเถอะมา เอออ่ะให้น้องฝากผลงานหน่อยครับ
ตอนนี้นะคะก็กำลังเป็น ambassador นะคะของ
เป็น brand ambassador ด้วยเหรอโอ้โห่สุดยอดจริงๆ
ใช <laughs> ของคอนโด เอ ดี เอส นะคะ ติดตามผลงานได้ค่ะ
ครับผมผม
คอนโดเขาไม่เสียภาพลักษณ์เหรอครับมาทำอะไรอย่างนี้
ครับผมนะฮะยังไง
ถ้าเห็นหนูแบบว่าไปติดตามตึกอะไรอย่าตกใจนะคะ
อ๋อค่ะนะครับผมอ่ะยังไงก็ติดตามน้องด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ติดตามพวกเราทาง Facebook ดูทีวีนะฮะหรือว่า Instagram ทางดูทีวีและก็ YouTube Cable ดูทีวีนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผม Be Your Own Sun นะฮะสร้างวันใหม่ให้เป็นของเรานะครับกับไซเดอร์เบย์ครับนะฮะแล้วก็ซัมเมอร์แซ่บๆนะครับที่สนับสนุนนะครับผมบอลลูนน่ารักน่ารักที่เรามาเล่นกันในน้ำนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊าย